สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ PARADISE เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับ ไอ พี กับ เอ พี ไอ อยู่ใต้คลิปเข้าเล่นได้เลยไม่ต้องสอบนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ามานะครับ เราก็จะอยู่ที่จุดเกิดเด็กใหม่นะครับ คนเล่นเพียบเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสาม คนเลยนะครับ นี่แล้วก็แก๊งอยู่กันเพียบเลยนะครับ เด็กใหม่อย่าลืมมารับของฟรีตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแจกตังค์ ห้าพัน แล้วก็แจกหมัดไฟนี่ครับเซิร์ฟนี้แจกเท้าไฟด้วยนะครับ เท้าไฟนี่เป็นไอเทมฟรีนะครับ ก็คือเรามีหมัดไฟแจกให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเท้าไฟถ้าเราใส่ทั้งสองอันนะครับ โคตรเท่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ มีดาบวายุแบบนี้ด้วยนะครับ นี่โคตรเท่นะครับสำหรับดาบวายุนะครับ เราสามารถที่จะ donate ได้จากตรงนี้เลยนะครับเลยกาชา วี สอง นะครับ แค่สิบ coin เท่านั้นนะครับ มันจะมีดาบสองแบบนะครับ อีกแบบหนึ่งลองไปสุ่มดูนะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับนี่แล้วก็ถ้าเราซื้อมาหน้าตามก็จะเป็นกาชา วี สอง นะครับ แล้วก็เปิดดูได้เลยนะครับนี่เลยอ่ะเรากดเปิดดูนะครับ Lucky Box แต่โชคดีหน่อยอาจจะได้ดาบแบบผมก็ได้นะครับ เท่ๆนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟแนว community นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะคุยเล่นกับทุกคนได้นะครับ เพราะว่าเป็นแนวสายคุยนะครับเซิร์ฟนี้สำหรับคนที่ชอบคุยนะครับ นี่เลยก็มาเล่นในเซิร์ฟนี้ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดเกิดเด็กใหม่นะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้จะไม่มีรถแจกนะครับ เราต้องมาเบิกรถฟรีตรงนี้นะครับ นี่เลยเป็นรถฟรีให้กับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ เราสามารถที่จะออกไปหางานนะครับ แล้วก็ใช้เงินเราซื้ออีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเซิร์ฟนี้อยากจะให้ทุกคนเล่นแบบจริงจังนั่นเองครับ ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วรวยเลยอะไรอย่างนี้นะครับ และในเซิร์ฟนี้เฟี้ยวมากนะครับ ก็คือเขาเปลี่ยนจุดตกปลาใหม่ด้วยนะครับ อยู่ตรงชายหาดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลานกว้างขนาดใหญ่นะครับ จะมีจุดเบิกรถเด็กใหม่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตกปลากันนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ในการตกปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร เราต้องมาซื้อเบ็ดกับเหยื่อตรงนี้แหละนะครับ นี่ทำเป็นสีสวยเลยนะครับ เป็น rainbow นะ แล้วเราก็ตกได้เลยนะ นี่เลยมีลานตกเต็มไปหมดเลยนะครับ มาตกกับดุยจิแล้วกันนะ <laughs> เฟียวดี กด N เลย กด N ตกเลยนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไปพิมพ์ทับตกปลาให้เมื่อยมืออีกแล้วนะครับ นี่ตกดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ตอนนี้เราใส่เท้าไฟหมัดไฟนะครับ โคตรเท่เลย และในเซิร์ฟนี้ครับ ถ้าเราตกไปเรื่อยๆนะ เราจะได้เต่าทะเลด้วยนะครับ และเต่าทะเลตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำไปขายได้นะครับ ก็คือขายให้กับผู้เล่นนะครับ ตัวละ สองสาม พันถึงหมื่นหนึ่งเลยนะครับ หมื่นหนึ่งเงินเขียวนะ ก็คือไอ้เต่าทะเลตัวนี้ถ้าเรากดใช้ นี่กดใช้มันนะ กดใช้เต่าทะเลใน map มันก็จะมีจุดสีแดงๆขึ้นมานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะไปขายเต่าทะเลได้ และเต่าทะเลพวกนี้มันก็จะได้รับเงินแดงจากมันนั่นเองครับ พูดง่ายๆเลยก็คือถ้าเราตกได้เต่าทะเลเราก็สามารถที่จะไปแลกเป็นเงินแดงได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราเปิดจุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขับรถไปขายกันดูเลยนะครับ นี่ อยู่ไกลเหมือนกันนะครับแต่เพื่อทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับไปขายดูนะครับป่ะลุยกันครับจังหวะนี้โอ้โหชีวิตของเรานี่มันแบบว่าสู้ชีวิตจริงๆนะครับรถของเรานี่มันแบบว่า <laughs> ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านที่ขายเงินแดงแล้วนะครับแล้วก็บอกให้กับทุกคนได้รู้ด้วยนะครับถ้าเราลงจากรถเช่าฟรีน่ะมันจะหายด้วยนะครับเพราะว่ามันคือรถฟรีเนาะก็คือรีบหาตังค์แล้วก็ไปซื้อรถเอาเองนะครับผมว่าน่าจะ work กว่านะนี่เลยแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ และเราก็จะได้เงินแดงมาแปดร้อยบาทเลยว่ะเฮ้ยแปดร้อยบาทเงินแดงนะครับถ้าใครอยากได้เงินแดงนะครับก็ลองไปตกปลาดูได้นะครับอย่างเฟี้ยวเลยครับได้เงินแดงมาตั้งแปดร้อยเลยนะและจุดต่อไปที่อยากจะแนะนำนะครับก็จะเป็นเลเบลในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็น map ใหม่ด้วยอย่างสวยนะครับตรงนี้ก็จะมีตู้เซฟนี่ตู้เซฟแบบสวยๆนะครับแล้วก็จะมีจุดตีอาวุธตรงนี้ด้วยนะครับนี่ก็จะมีพวกสนับมือมีดสั้นไม้สนุกไม้กอล์ฟไม้เบสบอลแล้วก็พลั่วนั่นเองครับแล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์ในการ craft ด้วยนะครับนี่มีตู้ เอ ที เอ็ม ให้กดด้วยนะครับแล้วก็ตรงนั้นสังเกตดูนะจะมีชื่อคนอยู่นะครับตรงนั้น จะเป็นเลเบลด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเลเบลอยู่ตรงไหนนะแล้ววิ่งมาตรงนี้ครับมันก็จะอยู่ตรงข้ามกับเลเบลนี่นะครับแต่ว่าในเซิร์ฟนี้เขาจะเปลี่ยน map เลเบลใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่คนอยู่เยอะนะครับเซิร์ฟนี้ตอนนี้ผู้เล่นหกสิบห้าคนนะครับนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะก็คือตรงนี้ครับเราก็มาตีกันได้นะครับแล้วก็เป็น map ใหม่ด้วยนะครับนี่เลยนี่ลองมาเล่นดูได้ครับเซิร์ฟนี้ก็เปลี่ยนจุดใหม่นะก็น่าเล่นแล้วนะครับและในเซิร์ฟนี้นะครับถ้าใครอยากได้รถอย่างที่บอกไปนะครับก็มาทำงานแบบผมนี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ลานเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้ถ้าใครจะเติมเงินนะครับไปเติมที่เว็บได้นะครับก็คือเติมได้แบบอัตโนมัติไม่ต้องแจ้งแอดมินด้วยนะครับอย่างเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็ลิงก์ต่างๆจะอยู่ใน Discord เลยนะครับนี่สนับสนุนเซิร์ฟกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดทำงานแล้วนะครับกด N นะสมัครงานกับลุงคนนี้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ และหลังจากนั้นเราวิ่งมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นฟุกก็ให้นี่เราก็จะ warp มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับอย่างเฟี้ยวเลยและหลังจากนั้นเราก็ทำงานได้เลยนะครับและวิธีเล่นก็ง่ายมากๆนะครับแค่เราเกี่ยวข้าวไปเรื่อยๆนะครับก็คือทำแปดครั้งนะเราก็จะได้ตังเข้ากระเป๋าแบบอัตโนมัติเลยนะครับนี่เล่นง่ายนะครับเซิร์ฟนี้และหลังจากที่เรามาจุดที่แปดนะครับเราก็จะลงจากรถและเราก็จะกลับเป็น skin เดิมด้วยนะครับเซิร์ฟนี้นี่และจุดต่อไปที่ขาดไปไม่ได้ก็คือจุดขุดน้ำมันนั่นเองครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดขุดน้ำมันนะครับมันจะมีจุดขุดน้ำมันอยู่นะครับเราต้องวิ่งหานะนี่เลยมันจะเป็นเหมือนเอ่อก้อนน้ำมันนะครับที่ตกอยู่บนพื้นนะครับนี่เดี๋ยวมันจะมีหลายจุดนะเราลองเลือกดูนะครับและเราก็กด N เท่านั้นแหละนะครับง่ายๆเนาะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้เราจะเก็บได้ทีละอันนะครับนี่อ่าโอเคหลังจากที่เราเก็บแล้วนะครับเราก็วิ่งมาที่กลั่นตรงนี้เลยนะครับก็คือเอาน้ำมันไปกลั่นก่อนที่จะไปขายนั่นเองครับมาลุยกันนี่เลยวิ่งมาตรงนี้แล้วก็กด N เฮ้ เราก็จะกันน้ำมันครับ หลังจากกันเสร็จเราจะได้น้ำมันดิบมาเลยนะครับ จะได้ เอ็กซ์ พี มาด้วยนะครับ งานนี้เล่นแบบง่ายๆ แบบชิวๆด้วยนะครับ นี่ก็เล่นอยู่ตรงนี้ครับ นี่เลยมันมีกี่อันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่ ลองมาเล่นดูครับ งานนี้เล่นง่ายๆเลย และในเซิร์ฟนี้นะครับ มีจุดใหม่ด้วยในงานเก็บหอยนะครับ นี่เลยผมขับเลยซอยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยังไม่เลยนะครับ นี่ เก็บหอยใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจุดไหน โอ้โห ดูดิ จุดนี้เลยนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ แมปสวยมากนะครับ ก็คือเรามาเก็บหอยตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีหอยต่างๆอยู่นะครับ เฮ้ย เหมือนคนอยู่เยอะด้วยนะตรงนี้นะ โอ้โห ทุกคนนี่ขมักเขม้นมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานของเด็กใหม่เนาะ นี่เลยมันเป็นงานง่ายๆนะครับ แค่เก็บแล้วก็ไปขายนะครับ นี่ก็คือเก็บแล้วได้เลยอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะเขาก็น่าจะนิยมกันมาตรงนี้นะครับ และในเซิร์ฟนี้เราต้องติดต่อแอดมินผ่าน Discord นะครับ จะเติมเงินจะติดต่อแอดมินหรือว่าอยากจะซื้อของภายในเกมนะครับ หรือว่าแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับ แนะนำ Discord นะครับ เพราะว่าเป็นศูนย์รวมในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับ แล้วพอเราเข้ามาใน Discord ครั้งแรกนะครับ เราต้องสังเกตที่ฝั่งนี้นะครับ เลือกไปที่รับยศตรงนี้นะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้องตรงนี้แหละครับ กดทีเดียวนะครับ ห้องพวกนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาเลยครับ ง่ายๆนะนี่เลยเหมือนเขากดนะครับ ตอนนี้กดมาแล้ว ห้าร้อย กว่าคนเลยนะครับ จะหกร้อยแล้วนะครับ นี่เลย ถ้าเรากดออกนะ มันก็จะไม่เห็นห้องใช่ไหม ถ้าเรากดซ้ำอีกรอบ นี่ มันก็จะเห็นห้องแบบนี้นะครับ นี่ก็มากดรับยศที่ห้องรับยศตรงนี้ด้วยนะครับ และในห้อง Discord ตรงนี้ครับก็สำคัญมากนะครับ มีหมดทุกอย่างเลยนะครับ อย่างเช่น ไอ พี Serve นะครับ ก็กดเอาจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ต่างๆนะครับ เราลองอ่านดูนะว่าอยากได้ห้องไหนกันบ้างนะครับ มีห้อง donate แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีห้องเติมตังค์ด้วยนะครับ นี่เลยห้องเติมตังค์นะครับ ลิงก์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการเติมตังค์แบบอัตโนมัติด้วยนะ ก่อนจะเติมเราต้องออกเกมก่อนครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ เติมหนึ่งร้อยได้กีตาร์สามร้อยได้ฮิปโปนะครับ ห้าร้อยได้นก แล้วก็พันหนึ่งได้เซตมังกรเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คุณจะไฟลุกทั้งเกมเลยนะครับ และห้องที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็จะเป็นห้องติดต่อแอดมินอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลย นี่เราก็สามารถที่จะเข้ามาเดี๋ยวแอดมินจะเข้ามาพูดคุยกับเราเองครับ อย่าลืมเปิดไมค์ด้วยนะครับ ตอนที่เราเข้าไปเนาะ และมันก็จะมีห้องต่างๆครับ บอกเลยว่าเยอะมากนะครับ นี่เลย นี่เป็นห้องแบบเยอะมาก อยากสอบอะไรก็ลองติดต่อแอดมินได้นะครับ หรือเอาง่ายๆเลยก็คือเราเติมเงินไม่เป็น เราทำอะไรไม่เป็น เข้าเซิร์ฟไม่เป็นนะครับ มาที่ห้องติดต่อแอดมินนะครับ ห้องเดียวจบบอกเลยนะครับ ก็คือถามแอดมินนั่นแหละนะครับ ว่าเราต้องการอะไรนะครับ ง่ายๆเนาะนี่เลย และส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม